สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ อยู่กับถาอีกแล้ว และตอนนี้ถาอยู่กับรุ่นนี้เลย BYD ATTO 3 ค่ะ รุ่นนี้นะคะมีระบบฝาท้ายไฟฟ้ามาแล้วจากโรงงาน แต่ว่าไม่มีระบบตัว Kick Sensor นะคะ สามารถเข้ามาเพิ่มได้เลยที่ร้าน JSPRO ค่ะ อันนี้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ลูกค้ายังเพิ่มเป็นในส่วนของตัวยางลดเสียงแบบสอดด้วย เดี๋ยวมาชมผลงานการติดตั้งของเรากันเลยค่ะ เริ่มด้วยที่ยางลดเสียงแบบสอดก่อนนะคะ เราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่วิธีการติดตั้งนะคะ จะสอดเข้าไปที่ขอบยางประตูเดิมแบบนี้ เต็มๆทั้ง 4 บานประตูเลยค่ะ ช่วยกันเสียงลมเสียงกระพือลดกลิ่นรบกวนนะคะ และยังยืดอายุการใช้งานของตัวขอบยางอีกด้วยทำให้ขอบยางไม่บี้ไม่แบนนะคะ แบบนี้ ต่อไปเดี๋ยวไปดูในส่วนของ kick sensor กันนะคะ ที่ด้านหลังเลยติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถสั่งได้ทั้งเตะเปิดแล้วก็เตะปิดได้เลยนะคะตำแหน่งจะอยู่ตรงกลางตรงนี้เดี๋ยวลองใช้งานกันนะคะ แม่นยำมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวลองเตะปิดให้ดูอีกครั้งนะคะ ตอนนี้นะคะหากรถล็อกอยู่นะคะเดี๋ยวลองล็อกรถนะคะ ก็สามารถเดินมาเตะเปิดได้เลย หากเรามีกุญแจอยู่ใกล้ตัวนะคะ เดี๋ยวลองใช้งานกัน สะดวกสบายยิ่งขึ้นแน่นอนนะคะ หากใครสนใจอยากเพิ่มเป็นในส่วนของระบบ Kick Sensor นะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ร้าน JSPRO ค่ะ เรายินดีให้บริการทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยวถาขอเตะปิดโชว์กันอีกครั้งหนึ่ง